นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เปตานังทักขินังทัจจา ปุเพกตมนุสสรัน ติ บัดนี้ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อนุโมทนากุศลราศีที่คณะท่านเจ้าภาพ ซึ่งประกอบไปด้วย บุตรธิดา เขยสะใภ้ บุตรก็มี คุณโยม ผู้ช่วยสิงห์สารางาม ภรรยานางสมพร สารางาม พร้อมบุตรชายอีกคนคือนายปองภพ สารางาม นาง อมรา นางอะไร เออ เอาว่าเป็นว่าไอ้น้อยกันแล้วกัน <laughs> ชื่อจริงเขาชื่ออ่านยากๆมีแต่ชื่อสวยๆ ชื่อเพราะๆแต่เวลาจำตัวเองไม่รู้ว่าเขียนชื่อตัวเองถูกหรือเปล่าไม่รู้ ซึ่งเป็นสะใภ้ พร้อมทั้ง ญาติสนิทมิตรสหาย ทุกๆท่านที่ได้มาร่วม กันในส่วนที่เป็นทักษิณานุปกิจ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ กับโยมคุณแม่ ดอน สาลางาม สกุลเดิมก็ สุขศรี ซึ่งท่านก็ เป็น คู่ทุกข์คู่ยากกับโยมพ่อปัญญา สาลางามผู้ที่ล่วงลับจากไปก่อนแล้ว ในช่วงระยะเวลาไม่ถึงสองเดือน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสูญเสียโดยเฉพาะ ผู้ที่เป็น ลูกเป็นหลานเพราะการจากไปอย่างนี้นี่ เขาเรียกว่าจากไปอย่าง อย่างไม่มีวันกลับ ไม่เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์ จากไปแล้วยังมีโอกาสที่จะขึ้นมาได้ เย็นตกเช้าขึ้นแต่ว่าการจากไปของคุณแม่ดอนนี้ เป็นการจากไปที่เรา หวงหาอะไรคิดถึงก็ถึงได้มามีทำการในส่วนที่เป็นทักษิณา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่าน เพราะฉะนั้น งานศพนี้นี่ อัมซีนะดิงวานำเฮ้ย ปกตินี่ ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นธรรมาสน์เท่าไหร่หรอกให้พระท่าน ทางอื่นเขาขึ้นแต่งานนี้อัมซีบังคับเลย ด้วยเงินปัจจัยเป็นเจ้าภาพปูนห้าร้อยบาท ก็เลยขัดใจไม่ได้ จำเป็นต้องขึ้นธรรมาสน์ประกาศคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่ดอน ซึ่งทั้งเจ้าภาพโดยเฉพาะบุตรธิดาเนี่ย เป็นการแสดงออกซึ่งความ กตัญญูกตเวทีอีกส่วนหนึ่งในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลานพร้อมทั้ง ญาติสนิทมิตรสหายทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันไว้อาลัย อย่างที่จะมาบอกว่า เป็นการจากไปที่ไม่มีวันกลับนั่นเอง เพราะฉะนั้น ทางท่านคณะท่านเจ้าภาพ เพื่อเป็นการทดแทนบูชาคุณของ ผู้ที่เป็นมารดา เป็นการอนุกูลก็เรียกเป็นการอนุกูลให้ท่านได้ประสบความสุข ในสัมปรายภพเบื้องหน้า ให้สอดคล้องกับคำสุภาษิตที่อาตมาได้ยกเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า เปตานังทักขินังทัชชาปุเพ กตะมนุสรัง ซึ่งแปลเป็นภาษาให้ได้ใจความว่าก็คือการมาระลึกนึกถึงผู้ที่ล่วงลับจากเราไป จึงควรที่จะบำเพ็ญบำเพ็ญควรบุญส่วนกุศลอุทิศในส่วนที่เป็นการรับปนาผลไปให้ท่าน ซึ่งในฐานะ ที่เราเป็นบุตรธิดาได้ตระหนักถึงคุณงามความดีของผู้ที่วายชน โดยเฉพาะผู้ที่เป็นคำว่าแม่หรือมารดา จึงได้พร้อมใจกัน ในการจัดงานบำเพ็ญกุศลในการครั้งนี้โดยวัตถุประสงค์ก็มีอยู่สามประการ ประการที่หนึ่งก็เพื่อบูชาคุณคุณงามความดีของท่านผู้ที่จากเราไป ประการที่สอง เพื่อเป็นการแสดง ความกตัญญูกตเวทีในฐานะ ที่เราเป็นลูกเป็นหลาน ประการที่สาม เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเพื่อส่งเสริม คุณงามความดีบุญกุศลให้แก่ท่านผู้ที่วายชนไปอีกส่วนหนึ่ง เพราะการกระทำของบุตรธิดาในการครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นการประกาศเกียรติคุณ ของตนเองอีกส่วนหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ของการในฐานะที่การเป็นบุตรเป็นธิดา ให้สมบูรณ์แบบ และเป็นการทำให้ตระกูลของเรานั้น มีชื่อเสียงสูงส่งอีกยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้สมกับบทประพันธ์ที่ว่า มีลูกดีเป็นสีสง่าหน้า ญาติพงษา ก็ผ่องใส ถึงมีญาติมิตรที่อยู่ใกล้ไกล ก็พอใจสรรเสริญเจริญพร ท่านว่าต้นตระกูลใดก็ตาม ที่มีพ่อแม่มีลูกดี พ่อแม่นั้นก็นับว่า เป็นผู้มีบุญ ลูกคนไหนที่มีพ่อแม่ที่ดี ก็นับว่าเป็นวาสนา เพราะทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยปุเพกตบุญญาตา คือบุญเก่าที่เคยสั่งสมมาครั้งในอดีตเป็นประการสำคัญ และพร้อมกับคุณงามความดีที่ได้บำเพ็ญมาในชาติปัจจุบันนี้ สมทบทุนหนุนช่วย หากจะมีคำถามว่าบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้ที่วายชนนั้น จะถึงอย่างไรหรือไม่ จะถึงก็อยู่ที่องค์ประกอบสามประการก็คือหนึ่ง ท่านเจ้าภาพ ทำบุญแล้ว ก็อุทิศส่งผลไปให้ ประการที่สอง ท่านผู้ตาย รับส่วนบุญส่วนกุศลในส่วนนั้น ประการที่สามสมบูรณ์ด้วยทักขิเนยบุคคล ด้วยประกอบด้วยศีลธรรมอันดีงามนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าตรงตามหลักสามประการนี้แล้ว บุญก็จะถึงแก่ผู้วายชนเป็นแน่แท้ ท่านจึงอุปมาอุปไมยว่าเปรียบเสมือนบุรุษไปรษณีย์ ที่จะต้องส่งให้ถึงต้องเป็นบุรุษไปรษณีย์จะส่งจุดหมายถึงปลายทางได้ก็ต้องประกอบด้วยหลักสามประการเหมือนกัน ก็คือหนึ่งต้องจ่าหน้าซองให้ถูกต้องและชัดเจน ประการที่สอง มีผู้รับจดหมายนั้น ประการที่สามบุรุษไปรษณีย์จะนำส่งจดหมาย ตามที่จ่าหน้าซองนั้นเองเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย บุคคลเหล่านั้นที่เกิดมาแล้วบั้นปลายของชีวิต เราก็หนีกันไม่พ้นทั้งนั้นแหละก็คือความตายนี่แหละ อย่างอื่นเราหนีได้นะโยมนะ เขาบอกว่าหนีหนี้รายวันยังหนีได้ แต่ว่าหนีความตายจะหลบไปอยู่ที่ไหนก็หนีไม่ได้หรอก เพราะบุคคลเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายไปเท่านั้น เขาจึงเปรียบว่าบุคคลที่ โลกนี้จึงเปรียบเหมือนบ้านเช่า ธรรมดาบ้านเช่า ผู้ที่เช่าหมดสัญญาแล้ว ก็ต้องย้ายหรือจะต่อสัญญาอยู่ใหม่ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีสัญญาในการเช่าเราก็ต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่ สิ่งของที่อยู่ในบ้านที่เราเคยเช่า เราก็เอาไว้ที่เดิม เราจะนำติดตัวเราไปก็ไม่ได้ ท่านจึงเปรียบเสมือนกรรมที่การที่เรากระทำนี่แหละ การกระทำก็มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว เราจะทำอะไรทำคุณงามความดีก็ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลไป ส่วนที่เป็นกรรมชั่ว ทำให้เรา ได้รับผลตอบแทนก็คือความทุกข์และความร้อนใจ สมกับที่ท่านว่าสยังกตานิปุญญานิ ตังนิมิตตังสัมปรายิกัง ซึ่งแปลไปความว่าบุญ ที่เราได้ทำไว้ด้วยตนเอง จะเป็นมิตรติดตามตัวเราไปยังภพภายภาคหน้า ดังนั้นจึงจะเห็นได้ว่ากรรมเป็นเรื่องสำคัญ เป็นสิ่งสำคัญกว่าสมบัติกว่าสมบัติภายนอก ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้าเราจึงตรัสว่าอย่าประมาทในชีวิต ควรรีบบำเพ็ญกิจคือบุญกุศล เตรียมตัวเตรียมใจเสียให้แต่เนิ่นๆการเตรียมตัวนั้นโบราณโบราณบัณฑิตท่านจึงวางหลักไว้สี่ประการ ด้วยกันก็คือหนึ่งการรักษาหน้าที่อย่างเคร่งครัด ประการที่สองตัดความอาลัย ประการที่สามไร้ความกังวล ประการที่สี่สนใจธรรมะ ประการที่หนึ่งที่ว่าการทำหน้าที่อย่างเคร่งครัดนั้น หมายถึงว่าบุคคลที่เกิดมาใน โลกนี้ ต่างก็มีหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้นเลยโยม พ่อแม่ก็มีหน้าที่ในการดูแลเลี้ยงดูบุตรธิดา ตำรวจทหารก็มีหน้าที่ หรือแม้แต่นักบวชหรือแม้แต่ราษฎรเอง ต่างก็มีหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นต่างเราก็ต่างทำหน้าที่ให้สมบูรณ์บริบูรณ์เรียบร้อยทุกประการ ส่วนประการที่สองที่บอกว่าตัดความอาลัย หมายถึงเมื่อเข้าสู่วัยแล้ว เราเองก็ควรที่จะสร้างบุญกุศล พยายามตัดความอาลัยห่วงใยในทรัพย์สินสริงคาร ตลอดถึงแม้แต่บุตรธิดา ทั้งหลายทั้งปวงเราจึงจะ ห่างจากสิ่งเหล่านี้ได้ประการที่สามไร้ความกังวล อย่าไปกังวลกับร่างกายจนเกินงาม เช่นเรากังวลในเรื่องของความแก่ความเจ็บไข้ได้ป่วย จนทำให้เราเป็นเกิดอาการ เขาบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ ผลสุดท้าย จากที่เจ็บน้อยก็จะเป็นเจ็บมาก จากที่เจ็บน้อยก็จะเป็นเจ็บหนัก ผลสุดท้ายก็ทำให้บางทีบางท่าน ก็บอกว่าทำให้เรานั้นแก่เกินวัย ประการที่สี่สนใจธรรมะ เพราะธรรมะนี้เป็นยาใจเป็นแสงสว่าง เป็นแสงสว่างแห่งการส่องทางชีวิต ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปได้ พร้อมทั้งเป็นเปรียบเสมือนยานพาหนะ ที่สามารถนำพาเราไปสู่สวรรค์หรือพระนิพพานได้ ผู้ที่ได้เตรียมตัวไว้ในหลักทั้งสี่ประการนี้ ท่านหวังว่าอนาคตข้างหน้า ของบุคคลผู้นั้นจะสมบูรณ์ไปด้วยบริบูรณ์ไปด้วยความสุขความเจริญก้าวหน้านั่นเอง อันหนึ่งในการบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่ดอน ศาลางาม ผู้ที่ล่วงลับจากเราไปในการครั้งนี้ ได้สอนอะไรให้เราได้เห็นได้ดูเพื่อเป็นหลักธรรมบ้าง อย่างน้อยๆท่านอยู่ในวัยถึงแปดสิบหกปี ดวงตาท่านที่เคยคมวาว ก็ต้องมาขุ่นขาวเป็นฟางฝ้า ฟันที่เคยเป็นระเบียบเหมือนมุกดา ต้องกลายกลับมาเหลือแต่เหงือกแดงๆอีกทั้งเส้นผมที่เคยดำกลับ แต่ก็ต้องมากลับดูขาวเหมือนแป้งผิวที่เคยเต่งตึงเป็นประหนึ่งผิวแตง แต่ต้องมาเหี่ยวแห้งไม่เจริญในตา เพราะฉะนั้นก็พอสรุปให้ได้ใจความว่า ทางคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่ในการครั้งนี้ ด้วยแรงแห่งความกตัญญูกตเวที และความปรารถนาดีที่จะให้ ดวงวิญญาณของท่านนั้นได้รับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตามวิสัยของบุตรธิดาที่ดี ด้วยการบำเพ็ญกุศลในการครั้งนี้จะเป็นพลังเป็นบันดาลให้ท่านไปสู่ประสบสุขในสวงสวรรค์ ในสัมปรายภพข้างหน้าเพราะฉะนั้น จะต้องเตรียมตัวหาที่พึ่งในภายภาคหน้าตั้งอยู่ในความหลักสี่ตั้งอยู่ด้วยหลักสี่ประการ คือการรักษาหน้าที่อย่างเคร่งครัดตัดความอาลัย ละความห่วงใยสนใจธรรมะ เพื่อจะได้เตรียมตัวเตรียมใจก่อนตายเช่นนี้แล้วมีหวังอนาคตข้างหน้า จะต้องมีทางแจ่มใสหากบุญญาบารมีแก่กล้าก็จะประสบสุขชั้นยอดคือมรรคผลนิพพาน ก็ขออำนาจกุศลราศีทางคณะท่านเจ้าภาพ พร้อมทั้งบุตรธิดาเขยสะใภ้ ปิยมิตรทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลศพในการครั้งนี้ ก็จงเป็นผลดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ดอน ศาลางามจงประสบสุขในสวงสวรรค์ สมดังความประสงค์ทุกประการ และขอให้คณะท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านพร้อมทั้งสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมในการกุศลในการครั้งนี้จงเจริญ ด้วยศรีสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่ตนปรารถนาทุกประการ รับประทานวิสัชนา พระธรรมเทศนาตามการนิยมสมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้